สวัสดีค่ะจาก YouTube งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้ครูมีเสื้อตัวนี้มาแบ่งปันนะคะ เสื้อตัวนี้จะเป็นลักษณะของการต่อดอกนะคะ ด้านหน้ากับด้านหลังจะไม่เหมือนกัน ด้านหน้าเราจะทำเป็นคอแหลมนะคะ ส่วนด้านหลังเราก็จะเป็นคอปาก อ่าลักษณะของงานอย่างนี้นะคะ ลักษณะของงานแบบนี้มันจะไม่ยากจนเกินไป นะคะสำหรับมือใหม่หรือหรือหรือมือเก่าก็ได้นะคะ เพราะว่าลักษณะของงานเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการ ทำเป็นสองชิ้นแล้วก็ต่อขึ้นมานะคะ แล้วก็เราจะมาออกแบบปกว่าเราจะได้เราอยากได้ปกแบบไหน แต่งานอีกลักษณะของงานชิ้นหนึ่งที่เวลาที่มันเป็นงานในตัวและเป็นแยกแขนในตัว เวลาทำงานลักษณะนั้นถ้าคนไม่ค่อยมีไม่มีพื้นฐานนะนะคะ จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่ามันจะเป็นการแบ่ง มันจะเป็นการแบ่งตามลายนะคะ ก็จะมีคนเวลาครูสอนเสื้อตัวที่เป็นลักษณะอย่างนั้น จะมีคนถามครูมาเยอะมากนะคะ ตอนนี้ครูก็เลยเอาเสื้อตัวนี้ ซึ่งเป็นเสื้อแบบง่ายๆ มาให้ลองถักดูก่อนนะคะ แบบง่ายๆแต่มันก็น่ารักดีนะครูว่า อันนี้มันจะเป็นแขนระบายหน่อยๆ แขนเนี้ยนะคะ เราจะให้ระบายให้มันย้วยเยอะ หรือให้มันยาวแค่ไหนก็แล้วแต่เรา ปกนี้ก็เหมือนกันนะคะ อยากได้แบบไหนก็ทำเอา เพราะเวลาครูสอนเนี่ยครูจะสอนพื้นฐานเป็นหลักนะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าครูกำหนดเลยว่าอันนี้แค่นี้แค่นี้ แล้วคนที่ไม่ได้ไซส์ตามที่ครูสอนก็จะทำไม่ได้นะคะ ขั้นตอนแรกเลยในการทำในการถักเสื้อตามครูนะคะ เอ่อ คุณต้องลองถักดูก่อนว่าไอ้ไอ้ดอกเนี่ยที่คุณถักอ่ะคุณได้ประมาณกี่นิ้ว รอบอกของคุณเท่าไหร่นะคะ แล้วคุณก็มาคำนวณ ดอกตามนะคะ มาคำนวณแขนตามครู มาคำนวณปกตามครูอย่างที่ครูได้สอนไปนะคะ เพราะว่าเอ่อยังไงอ่ะจะเรียกว่ายังไง พอถักไปแล้วก็จะมีคนบอกว่าครูขาถ้าหนูรอบอกเท่านี้จะต้องใช้เอ่อกี่ดอก หนูรอบอกเท่านี้จะต้องใช้กี่ดอก เพราะว่าเวลาครูถักลักษณะของด้ายของครูกับเวลาที่ครูลงเข็มลงลงลงการถักนะคะ มันจะไม่เหมือนกับของคุณ เพราะว่าเอ่ออันนี้อันนี้คุณจะใช้ไหมซัมเมอร์เบอร์ยี่สิบนะคะ แล้วก็เข็มเบอร์สองหรือ หนึ่งจุดห้า มิลนะคะ แต่บางคนที่เอาไปถักเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องตามครูใช่ไหม อาจจะชอบแบบตามครูนะคะ ลายเหมือนครู แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ด้ายเหมือนครูนะคะ คุณก็จะไปใช้ด้ายที่คุณมีอยู่แล้ว ก็ได้ หรือหาซื้อได้ที่คุณชอบก็ได้นะคะ ลักษณะการถักพอเวลาเราถักปุ๊บนะคะเราก็ลองมาวัดตามไซส์มาวัดตามขนาดของดอกที่คุณได้ เพราะว่าเวลาเราถักเสื้อเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นถ้ารอบอกสามหกมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องสามหกเป๊ะใช่ไหมมันก็จะเป็นสามเจ็ด สามแปด สามเก้าก็ได้นะคะฉะนั้นว่าเวลาครูสอนครูจะบอกเสมอว่าครูสอนพื้นฐานนะนะคะแล้วยังไงสู้ๆนะคะลองถักดูนะ
เราจะมาเริ่มต้นกันด้วยโซ่แปดนะคะ นับหนึ่ง นับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทำให้เป็นวงกลม โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พอหนึ่งคอลงไปสิบห้าครั้ง รวมโซ่สามก็เป็นสิบหก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะคะ เมื่อครบสิบหกแล้ว ให้เรานับหนึ่ง สอง สาม แทงลงไปในช่องที่สาม นะคะ แล้วก็ดึงออกไปเลย เป็นอันจบแถวสำหรับแถวนี้นะคะ งานที่ได้จะเป็นอย่างนี้ แถวต่อมานะคะ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พอหนึ่งคอลงนี่ ช่องแรกนะคะ พอหนึ่งคอลงอีกหนึ่งครั้ง จะได้แบบนี้ โซ่สอง พอหนึ่งคอนับหนึ่งนับสองลงช่องที่สอง พอหนึ่งคอลงอีก สองครั้ง โซ่สอง พอหนึ่งคอนับหนึ่งนับสองลงช่องที่สอง พอหนึ่งคอลงอีกสองครั้ง โซ่สอง นับหนึ่งนับสองลงช่องที่สอง โซ่สองพอหนึ่งคอนับหนึ่งนับสอง ทำวนมานะคะ มันจะได้ทั้งหมด แปด เราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถว เราจะจบแถวแล้วนะคะเราถักวนมาทั้งหมดมันจะต้องได้หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะ เราจะจบแถวโดยวิธีพอหนึ่งคอ นับหนึ่งสองสามลงช่องที่สาม โซ่มันก็จะอยู่ตรงกลางนี้ นะคะอันนี้คือวิธีจบแถว สำหรับแถวนี้เราจะจบลงด้วยโซ่สาม นะคะ นับมาหนึ่งสองสามลงช่องที่สาม ดึงออกไปเลย นะคะ ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ แถวต่อมานะคะให้เราล่นโซ่ หนึ่งครั้ง สองครั้ง นะคะมันก็จะอยู่ตรงกลางนี้ โซ่สามหนึ่งสองสาม พอหนึ่งคอสองครั้ง พอรวมโซ่สามก็จะเป็นสามใช่ไหมคะโซ่สามหนึ่งสองสาม พอหนึ่งคอลงช่องเดิมอีกสามครั้ง โซ่สามหนึ่งสองสาม พอหนึ่งคอลงข้างๆนี้ นะคะแล้วก็พอหนึ่งคอลงตามหลักมัน โซ่สามหนึ่งสองสามพอหนึ่งคอลงนี้ โซ่สาม พอหนึ่งคอ ลงอีกสามครั้ง โซ่สามพอหนึ่งคอลงข้างๆนี้หนึ่งครั้ง ลงตามหลักมัน ถักวนมานะคะเราจะเจอตอนที่เราจะจบแถว เรามาดูวิธีการจบแถวนี้นะคะจบแถวนี้เราจะจบด้วยโซ่สามหนึ่งสองสาม นับไปหนึ่งช่องสองช่องสามช่อง อ่าก็เป็นอันเรียบร้อย เก็บซ่อนมันหน่อย นะคะล็อกมันไว้หน่อย อืม ตัดซ่อนด้ายให้เรียบร้อย เวลาเราซ่อนด้ายเราก็ซ่อนไปตามโซ่นะคะ เราก็ได้ดอกมาละ ขั้นตอนต่อมานะคะจะเป็นขั้นตอนของการต่อดอกเราก็ถักดอกให้มันสมบูรณ์หนึ่งดอกนะคะ ดอกต่อมาเราก็จะถักให้มันสมบูรณ์แค่ด้านเดียว นะคะอันนี้ครูก็ถักมาครึ่งดอก นะแล้วก็โซ่หนึ่งหยิบไอ้ตัวที่จะต่อขึ้นมา เราจะต่อตรงมุมนี้ แทงลงไปพันขึ้นมาแล้วก็พันออกไป โซ่หนึ่งหันกลับมาทำด้านที่มันไม่สมบูรณ์ให้มันสมบูรณ์ โซ่หนึ่งค่ะ กลับมาด้านนี้ โซ่หนึ่งหันกลับมาด้านนี้ ด้านนี้จะเป็นแถวนี้ใช่ไหมคะแถวนี้ จะเป็นแถวนี้ก็โดยวิธีพอหนึ่งคอลงข้างๆนี้ หนึ่งครั้ง พอหนึ่งคอลงตรงหลักมัน นับหนึ่ง มันจะต้องสามหลักใช่ไหมคะ นับสอง นับสาม แล้วก็ข้างๆมันอีกหนึ่ง โซ่หนึ่งหันกลับมานี้ โซ่หนึ่งหันกลับมาตอนนี้มันก็เป็นดอก อันนี้มันเป็นช่องดอกละ สามโซ่หนึ่ง แทงมานี้ โซ่หนึ่งหันกลับมาทำด้านที่ไม่สมบูรณ์ให้สมบูรณ์ หนึ่งสองสาม หันกลับมาทำด้านที่ไม่สมบูรณ์ให้สมบูรณ์ เรามาดูลักษณะของงานต่อ ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือรอยต่อ ลักษณะงานที่ต่อเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นช่วงรอยต่อ เราก็มาเก็บงานด้านข้างๆ ที่มันไม่สมบูรณ์ให้สมบูรณ์